สวัสดีค่ะ Variety Mum คลิปที่ผ่านมานะคะก็มีFC นะคะท่านหนึ่งชื่อคุณ เขยอีสานนะคะที่ติดตามขอขอบคุณมากนะคะคุณเขยอีสานที่ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนแรกมาถึงปัจจุบันนี้เลยนะคะ น้องเขยอีสานนะคะเขาถามบอกว่าเขาออกกำลังกายโหนบาร์นะคะเขาทำให้ปวดส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือว่า กล้ามเนื้อตรงซี่โครงตรงเนี้ยทั้งแถบนะคะ อักเสบ เพชรก็จะมาสาธิตในการนวดนะคะช่วงเนี้ยนะคะให้ คุณน้องนะคุณเขยอีสาน เดี๋ยวไปดูนะคะขั้นตอนในการนวดรักษาหรือแก้อาการการปวดซี่โครงไปถึงตรงข้างด้านข้างของลำตัวนะไปดูกันเลยนะคะ เพชรนั่งแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เพชรก็จะสังเกตนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลยถ้าใครที่โหนบาร์หรือว่าออกกำลังกายหนักๆยกเวทหิ้วของหนักคอมพิวเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยก็จะมารวมกันนะคะแล้วก็จะรู้สึกอึดอัดแล้วก็จะปวดตรงนี้นะคะ ขั้นตอนแรกโดยใช้มือนะคะสองข้างนะคะ ทั้ง4นิ้วไปเลย กดลงไปแล้วก็นวดนะคะ กดลงไปครึ่งครึ่งครึ่งนะคะ ตั้งแต่ช่วงนี้นะคะ ด้านล่างของไหปลาร้าแล้วก็นวดไปนะคะ ทั่วแล้วช่วงไหปลาร้าแล้วมาถึงนะคะ ตรงเนินนี้นะคะเนี่ยใครที่ออกกำลังกายเห็นผู้ชายที่แบบโหชายที่แบบโหหน้าอกใหญ่ๆกว่าผู้หญิง <laughs> นะคะจำเป็นมากๆเลยอ่ะอย่างเงี้ยนะคะ จะรู้สึกตึงแบบนี้เวลาเดินแบบนี้คือแบบไม่มีช่องว่างให้หายใจอ่ะก็ไม่มีแบบช่องว่างก็รู้สึกอึดอัดเงี้ยนะลองกดตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ ลิ้นปี่ตรงนี้นะคะกดลงไปกด1 2 3กดลงไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนกดลงไปแล้วก็หมุนหมุนหมุนได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ ตรงเนี้ยรู้สึกนะแข็งๆอ่ะนวดได้หมดนะคะไปถึงหน้าไหล่นะคะ เสร็จแล้วนะด้านข้างนะคะ ด้านข้าง นะยกขึ้นมา และตรงนี้จุดสำคัญนะคะของคุณน้องเขยอีสานนะคะ กดลงไปนี่มันจะรู้สึกปวดตรงนี้ก็คือการที่ใช้ร่างกายหรือการออกกำลังกายที่หนักเกินไปช่วงนี้นะคะ กด ตรงใต้รักแร้ไปเลยกด 1 2 3กดแล้วหมุนโอ้โห กด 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 ช่วงนี้ที่น้องเจ็บนะคะ กดทิ้งไว้ หายใจเข้าหายใจออกนี่ กด อันนี้ซี่โครง วุบวุบวุบเนี่ย กดเบาๆ แค่คลึงคลึงเท่านั้นแหละค่ะ บริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่เซนซิทีฟ เซนซิทีฟหมายถึง โอ้โห เป็นความรู้สึกแบบกดนิดเดียวก็รู้สึกจิ๊กนะ จิ๊กแบบนี้นะคะ กดไปนะ เดี๋ยวแม่เพชรสาธิตให้ดู กด อู้ ตรงนี้ด้วยนะคะ ใครที่บริหารหน้าท้องหรือเล่นกล้ามท้องเนี่ย นี่ ตรงบริเวณนี้นะคะ ที่น้องเขยอีสานนะคะ เป็น กดแบบนี้ แล้วก็หมุน กดลงไป หมุน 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 บริเวณนี้ทั้งสองข้าง ใครก็ได้นะคะ หรือว่าแม่บ้านก็ได้ที่หิ้วของหนักๆ หรือว่าทำอะไรก็ได้ ถูบ้าน กวาดบ้าน คอมพิวเตอร์เนี่ย ได้หมดเลยนะคะ นวดได้ สามารถนวดได้หมด ช่วงนี้สำคัญมาก บางท่านก็ไม่เคยรู้เลยนะคะว่าช่วงนี้มีกล้ามเนื้อที่ยึดด้านข้างด้วย เห็นไหม กดคลึง คลึง คลึง ตรงนี้นะคะ สำรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้า หายใจออก กดไป ค้างไว้ หายใจเข้า หายใจออก กดไป กดไป หายใจเข้า หายใจออก ซี่โครงนั่นเองนะ กด อู้ ปวดเลย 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 แน่ อีกข้าง อีกข้าง กดไปแบบนี้ อึ๊บ โอ้โห ได้ด้วย จากลิ้นปี่มานะคะ ท้อง กดหมุน หมุน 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 กดเอียง ดึงเข้ามาหาลำตัว กดไว้ ใต้รักแร้นะคะ สมมุติว่าเจอจุดกดเจ็บแล้วนะคะ หายใจเข้าหายใจออกค้างไว้ กดแล้วก็ยืด กดลงไป ยืด กดลงไป ยืด สมมุติเจอละ โอ้ ตรงส่วนเนี้ยที่น้องเขาบอกว่าปวดตรงซี่โครงตรงนี้นะคะ กดไป นวดเบาๆ ทุกวันนะคะ แล้วความเจ็บเนี่ยหายไป หลังจากนวดเสร็จนะคะ เอาผ้าขนหนูห่อกับน้ำแข็งนะคะ ให้เย็นๆ นิดหนึ่งแล้วก็เอามาประคบตรงนี้ 10 ถึง 15 นาที ทำเป็นประจำทุกๆ วันจนกว่าความเจ็บนะคะ ระหว่างซี่โครงนะคะ ช่วงนี้หายไปนะ หวังว่านะคะน้องอาการดีขึ้นนะคะ ตอนช่วงนี้ก็หยุดนะคะ การออกกำลังกายนิดนึง เพื่อให้ร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองแล้วดีขึ้นแล้วเราค่อยมาออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้เพชรก็หวังว่าคลิปของเพชรสั้นๆ อันนี้คงมีประโยชน์กับทุกๆ ท่านนะคะ โดยเฉพาะนะคะ คุณน้องเขยอีสานชาแนลนะคะ ขอให้หายเร็วๆ นะคะ ถ้าเกิดว่าเทคนิคนี้นะคะ ได้ช่วยน้องให้หายนะคะ เป็นปกติ ก็กรุณาเขียนมาบอกกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ และสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย